สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเอ่อ FIFA ONLINE สาม Thailand นะครับผมก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ครับผมเดือนกุมภาพันธ์วันนี้ก็ได้มีการอัปเดต สิบสี่ ทีนักเตะหรือว่านักเตะ สิบสี่ ที โอ เอส Team of the Season น่าจะใช่ครับผมแล้วก็ก็ <laughs> ตามธรรมเนียม FIFA ผมก่อนจะมีอะไรเข้ามาไม่ก็จะมีแลกเชลรับไอเทมฟรีไม่ใช่ครับไอเทมฟรี top เก้าสิบ สิบสี่ ทีครับผมได้มาสองใบหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งครับผมวันนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี ไก่กันเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปรีรอครับผมมาแพงสุดครับหนีอะไรไม่ได้ครับนอกจากลุยส์โซเลสครับผม หกสิบห้า เอ็ม ผมว่ามันต้องมีพุ่งพุ่งวันนี้ครับผมเพราะว่าแม่ง <coughs> แม่งโหดจริงๆมาครับใบแรกใบแรกโอ้โหเจลาปิเก้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคได้เลยใบที่สอง
Turn down for what?
โอ้โหเดี๋ยวเยี่ยมมาติชเว้ยโอเคแคปแคปแคปโอเคครับผม
Turn
<coughs> ประมาณนี้สำหรับของฟรีครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ไอ ดี หลักครับผมอันนี้ ไอ ดี ไก่มาครับผม <coughs> ไอ ดี หลักมากันถึงแล้วขอเซิร์ฟเซิร์ฟด้วยของฟรีกากากระโดดกระโดดกันมาอื้อหือไอ้ดำโอ้โหแม่งพี่น้องกันชัดๆแม่งเลยสันด้วยเลยมามา <coughs> ตำนานเออคือปล่อยแม่งโหลดเอามาสดใสดีหลักเดี๋ยวนี้ราคาผมเท่าเดิมไม่มี
Five
สวยวิโด
Turn down for what?
อะไรวะนี่ไอดีตักผ่ามันผ่าอืมจบจบกันเลยจบไอดีหลักห่วยแตก <coughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไม่อะไรวะดีหลักโอเคขอบคุณที่รับติดตามชมแล้วก็ใครที่อยากใครที่อยากเอ่ออยากลุ้นก็ไปเติมมาได้ครับเติมห้าสิบก็ได้แล้วแต่ว่าหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์มาได้จ้าแม่งเอ้ย